สวัสดีครับ ก็กลับมาใน Free Online Course combinatorics นะครับ เป็น EP ที่ 13 แล้วนะครับ จะพูดถึง รูปสามเหลี่ยมปาสคาลนะฮะ ซึ่งจริงๆเนื้อหา รูปสามเหลี่ยมปาสคาลเนี่ย ก็ นิสิตก็เคยได้เรียนมาบ้างแล้วนะครับ ในระดับมัธยมปลายนะ ก็ทบทวนกันนิดนึง สามเหลี่ยมปาสคาลก็จะเป็นแบบนี้ครับ สตาร์ทด้วย 1 ก่อนข้างบนสุดนะ แล้วก็ออกมาข้างๆเป็น 1 กับ 1 แบบนี้นะครับ ออกมาข้างๆแบบนี้เป็น 1 กับ 1 ส่วนตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็เอา 1 บวก 1 เนี่ย คู่นี้บวกกันได้ 2 นะครับ ก็มาวางตรงนี้ ทีนี้ขอบนี้ก็เป็น 1 ไปก่อนนะครับ เป็น 1 ส่วนตำแหน่งนี้ ก็เกิดจากการนำเอา 1 เอา 1 นะครับ บวก 2 ซึ่งได้ 3 ก็มาวางตรงนี้นะครับ 2 บวก 1 ก็ได้ 3 นะครับ ก็เอามาวางตรงนี้นะครับ ก็ทำเช่นนี้เรื่อยไปครับ ขอบแล้วก็เป็น 1 เป็น 1 นะ ก็ตรงนี้ก็ 1 บวก 3 นะครับ ก็ได้ 4 นะครับ 3 บวก 3 นะครับ ก็ได้ 6 นะครับ 3 บวก 1 ตัวนี้ก็ได้ 4 นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ไม่มีปัญหา เนี่ย เริ่มต้นที่ขอบให้เป็น 1 ไว้ก่อนนะ ขอบเป็น 1 แล้วก็ดูตัวข้างบน 2 ตัวเนี่ย 1 บวก 4 ได้ 5 4 บวก 6 ได้ 10 6 บวก 4 ได้ 10 4 บวก 1 ได้ 5 นะครับ ก็สนุกดีนะครับ ทำไป ถึงตรงนี้ก็ 1 บวก 5 ได้ 6 นะครับ 5 บวก 10 นะครับ ได้ 15 10 บวก 10 นะครับ ได้ 20 10 บวก 5 ก็กลับมาเป็น 15 นะ แล้วก็ 5 บวก 1 ก็ได้ 6 นะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับ สามเหลี่ยมปาสคาลนะครับ แต่ว่ามันก็ยังมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะ มีอีกเวอร์ชันหนึ่ง ซึ่งเขียนให้อยู่ในรูปของ n เลือก r นะครับ แล้วก็เริ่มต้นบนสุดก่อน บนสุดก็เป็นไอ้เจ้า 1 ตัวเนี้ย บนสุดก็คือ 0 เลือก 0 ครับ พอชั้นต่อมาเราก็ไปเปลี่ยนตัวบนนะฮะ จาก 0 ก็เป็น 1 ก็เป็น 1 เลือก 0 1 เลือก 1 ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็มีค่าเป็น 1 ทั้งคู่นะครับ ต่อมาครับ แถวที่ 3 ก็ไปเพิ่มตัวบนฮะนี่อันนี้ 0 ใช่ไหมฮะ บรรทัดนี้ 1 นะครับ พอแถวต่อมาก็เป็น 2 2 เลือก 0 2 เลือก 1 2 เลือก 2 ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็บรรทัดต่อมาครับก็เป็น3เลือก0คือพอมองแนวนอนนี่เราจะเพิ่มตัวข้างล่างนะ เนี่ย3เลือก1 3เลือก2โอเคเดี๋ยวขยับตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็3เลือก3แบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็มีค่าเท่ากันนะเนี่ย3เลือก1ก็คือ1 3เลือก0โทษ3เลือก0ก็คือ1นะครับ3เลือก1ก็คือ3 3เลือก2ก็คือ3 3เลือก3ก็คือ1นะครับ โอเค ก็เป็นเช่นนี้เรื่อยไปนะครับ อันนี้ขยับอันไหนดีนะ <laughs> โทษที เดี๋ยวขยับอันนี้ก็ได้ครับปึ๊บเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ บรรทัดต่อมานะครับก็เป็น4เลือก0 4เลือก1 4เลือก2 4เลือก3 4เลือก4นะครับ อันนี้ถามว่า สามเหลี่ยมปาสคาลที่คุ้นเคยกันในระดับมัธยมอันนี้นะ กับสามเหลี่ยมปาสคาลเวอร์ชัน n เลือก r นะครับเวอร์ชันสัมประสิทธิ์ทวินามเนี่ย มันมีสมบัติอันเดียวกันไหม นะก็คือ แต่เท่าที่ดูมันก็ใช่นะเนี่ย สองตัวนี้บวกกันก็ได้ตัวนี้ มันก็ใช่1บวก1ได้2นะครับ แล้วก็ตำแหน่งตัวเลขในแต่ละตำแหน่งก็ตรงกันนะครับสามเหลี่ยม2อันนี้นะครับแต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับเพื่อความชัวร์เราก็จำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ให้ดูนะครับว่า เนี่ยถ้าเกิดเราเขียนไปเรื่อยๆนะครับไอ้ตรงแถวๆนี้มันยังถูกอยู่นะแต่ถ้าเขียนไปเรื่อยๆเนี่ยมันยังมีสมบัติแบบเดียวกันไหมก็คือ2ตัวบนบวกกันได้ตัวข้างล่างนะครับก็สมมุติไปครับว่า นี่คือ n เลือก r นะครับ ตัวที่อยู่ติดกันก็ต้องเป็น n เลือก r บวก1นะครับซึ่ง2ตัวนี้ครับบวกกันนะครับบวกกันนะมันจะต้องได้ ตัวนี้ครับนั่นก็คือ n บวก1เลือก r บวก1ซึ่ง ถามว่าได้จริงไหม n เลือก r นะครับบวกกับ n เลือก r บวก1เท่ากับ n บวก1เลือก r บวก1อันนี้ซึ่งพิสูจน์ไปแล้วนะครับใน EP ก่อนหน้านี้ก็กลับไปทบทวนกลับไปเปิดดูได้นะครับแต่ว่า ก็จะไม่พิสูจน์ซ้ำใน EP นี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่จะพิสูจน์ ใน EP นี้ก็เรียกว่า hockey stick นะครับไม้ตีฮอกกี้เป็นเอกลักษณ์อันนึงนะครับซึ่งเกิดจากสามเหลี่ยมปาสคาล นะฮะก็เกิดจากข้อสังเกตก่อนนะครับข้อสังเกต เนี่ย ดูนะครับเราสตาร์ทที่ตัวใดตัวหนึ่ง ของ แนว เอียงเอียงนี้นะครับแนวเอียงเอียงขวาสตาร์ทที่1ตัวไหนก็ได้นะ สมมุติ ไปว่าสตาร์ทที่1ตัวนี้นะครับ1บวก2บวก3บวก4นะ1บวก2บวก3บวก4มันจะมีค่าเท่ากับ10นี่ เห็นดูสีชมพูนะฮะเนี่ยลักษณะมันก็จะคล้ายๆกับไม้ตีฮอกกี้เขาก็เลยตั้งชื่อว่า เอกลักษณ์ หรือว่าทฤษฎีบทไม้ฮอกกี้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคำนวณในใจนะฮะ1บวก2บวก3บวก4มันก็ได้10จริงๆนะครับทีนี้ลองเปลี่ยนดูบ้าง เดี๋ยวเปลี่ยน ขอสตาร์ทด้วย1ตัวนี้นะครับ1บวก3บวก6บวก10เราดูซิว่าได้เท่าไหร่1บวก3บวก6บวก10ก็คิดในใจครับก็ได้20พอดี นี่ ทีนี้เราทำถูก2อันนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อว่ามันทำได้แบบนี้ทุกครั้งนะครับเราก็ต้องทำการพิสูจน์นะครับแต่ก่อนอื่นก็ต้องมาเขียน ข้อความหรือว่ามาเขียนไอ้เจ้าเอกลักษณ์หรือว่าทฤษฎีบท hockey stick เนี่ยนะครับให้เป็นแบบเป็นทางการให้เป็นแบบเป็นคณิตศาสตร์นะครับมันจะได้นำไปสู่การพิสูจน์ได้ง่ายนะครับ เนื่องจากว่าเราจะเริ่มณตำแหน่งไหนก็ได้ นะครับในขอบนี้ครับนั่นสมมุติว่าเราไปสตาร์ทที่ นี่เดี๋ยวดูจากตรงนี้น่าจะง่ายกว่านะครับ สมมุติว่าเราไปสตาร์ทที่ ตำแหน่งนี้สมมุติเป็น R เลือก R ครับเพราะว่าไอ้ขอบขวาสุดเนี่ยนะครับขอบ สัมประสิทธิ์ทวินามที่อยู่ที่ขอบขวาสุดเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าตัวบนกับตัวล่างนี่มันเท่ากันนะก็ขอสตาร์ทด้วย R เลือก R นะครับทีนี้ถามว่าตัวเยื้องๆตัวที่เยื้องๆมาทางนี้นะครับ มันคืออะไร มันก็คือ แน่นอนครับมันอยู่แถวบรรทัดถัดมาข้างล่างเนี่ยตัวบนก็จะบวกไป1นะครับแต่ว่า ถ้ามาทางนี้ก็จะเป็น r บวก1เลือก r บวก1เนาะ แต่ว่าถ้าเฉียงไปทางซ้ายล่างแบบนี้ครับตัวล่างเนี่ยมันก็จะเป็น r นะครับ ถัดมาก็ ถ้าทะแยงมาทางนี้อีกลงไปล่างซ้ายอีกแน่นอนก็จะเป็น r บวก2แล้วก็เลือก r นะครับ ก็จะกี่ตัวก็แล้วแต่ จุดๆสมมติว่าไปจบที่ n แน่นอนตัวข้างล่างก็ยังเป็น r นะครับเอาพวกนี้นะครับมาบวกกันนะครับมันจะต้องได้ ตัวนี้ครับ มันจะต้องได้ตัวนี้ ทีนี้ถ้าเฉียงไปทางขวาล่างถามว่าเป็นอะไรครับแน่นอนตัวบนต้องเพิ่มอีก1เป็น n บวก1ครับ ตัวข้างล่างก็เพิ่ม อีก1นะครับก็เป็น r บวก1ครับ เพราะฉะนั้นสรุปเราก็สามารถตั้งเป็นทฤษฎีบทหรือว่าเป็นเอกลักษณ์ได้ว่า r เลือก r นะครับบวกกับ r บวก1เลือก r นะครับ บวกกับ r บวก2เลือก r นะครับบวกกับจุดจุดจุดบวกจนกระทั่งถึง n เลือก r เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ n บวก1เลือก r บวก1นะครับ โดยที่ n กับ r เนี่ยเป็นจำนวนนับนะครับ แล้วก็ n มากกว่าหรือเท่ากับ r ทีนี้ก็เนื่องจากว่ามี2ตัวแปรนะครับก็ต้องทำการแนะนำตัวแปรทั้ง2ตัวแปรก่อนนะครับก็คือ ถ้า n แล้วก็ r เป็นจำนวนนับ ซึ่ง n มากกว่าเท่ากับ r นะครับ แล้ว เอกลักษณ์นี้ก็จะเป็นจริงนะครับทีนี้มาดูการพิสูจน์กันนะครับ แน่นอนครับโจทย์แบบนี้ถ้าใช้การพิสูจน์ดูในคณิตศาสตร์มันก็ออกแน่ๆนะครับง่ายมากแต่ณที่นี้จะขอพิสูจน์โดยใช้วิธีเชิงการนับหรือว่า combinatorial proof นะครับ ทีนี้จะพิสูจน์ยังไงเราก็ไปตั้งโจทย์นะครับตั้งโจทย์ให้คำตอบเนี่ยเป็นตัวนี้ แล้วก็ถ้าคิดอีกวิธีหนึ่งคำตอบก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็มาดู คำตอบเป็นตัวทางขวาก่อนนะครับ ง่ายดีนะครับง่ายดี ก็เริ่มต้นนะครับเราก็ตั้งโจทย์ว่ามีสิ่งของ n บวก1ชิ้น เลือกมา r บวก1ชิ้น ก็จะทำได้ ก็ตามนี้เลยนะครับขอเป็นอีกบรรทัดหนึ่งดีกว่านะครับ จะได้จบในบรรทัดเดียว n บวก1เลือก r บวก1วิธี ก็จบไปนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะใช้โจทย์เดิมคำถามเดิมนะครับมีสิ่งของ n บวก1ชิ้นเลือกมา r บวก1ชิ้นทำได้กี่วิธีแต่เราจะใช้วิธีคิดวิธีทำให้มันออกมาเป็นทางซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับนะครับทีนี้สังเกตดูนะนี่มันเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกก็แปลว่าจะต้องคิดแบบแบ่งกรณีนะครับโอเคครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็มีสิ่งของ n บวก1ชิ้นเหมือนเดิม แต่คราวนี้เราจะระบุชื่อไปด้วยนะครับ ก็ตั้งชื่อเป็น a1 a2 จุดจุดจุด an บวก1แล้วก็ เลือกมา r ชิ้นเหมือนเดิมนะครับ เลือกมา r บวก1ชิ้นเหมือนเดิมนะครับถามว่าทำได้กี่วิธีแต่ว่าเราจะคิดโดยแบ่งกรณีนะครับ แบ่งกรณีได้ดังนี้นะครับ กรณีที่1ครับ กรณีที่1เนี่ย เราก็ระบุไปเลยครับว่าถ้าใน r บวก1ชิ้น มี a1 อยู่ด้วย นี่ใน r บวก1ชิ้นเนี่ยนะครับมี a1 อยู่แน่นอน1ชิ้นละ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเพิ่มอีก r ชิ้นจากกองนี้นะครับ ซึ่งกองนี้ครับมีอยู่ n ชิ้นครับ ก็สามารถทำได้ n เลือก r วิธีนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็หมายถึงตัวนี้นะครับ ทีนี้กรณีที่2เนี่ยครับมันจะต้อง ไม่ซ้ำซ้อนกับกรณีที่1นะครับ ถ้ากรณีที่1คือ เลือก a1 กรณีที่2ก็ต้องไม่เลือก a1 ครับ แต่ว่า ถ้าเขียนแบบนี้มันก็จะมีแค่2กรณีนะแต่นี่มันบวกกันตั้งหลายพจน์นะ คงไม่ใช่แค่2กรณีแน่นะครับมันก็เติมเงื่อนไขเข้าไปอีกนะครับถ้าไม่เลือก a1 และเลือก a2 ก็จะทำได้ กี่วิธี คือบังคับเลยนะครับว่าต้องเลือก a2 นะครับจริงๆเนี่ยอยากจะเลือกมาทั้งหมด r บวก1ชิ้นแต่บังคับแล้วว่าใน r บวก1ชิ้นนี้ต้องเป็น a2 สัก1ชิ้นสมมติเลือกมาอีก r ชิ้นนะครับแต่ว่าเราตัด a1 กับ a2 ทิ้งไปนะก็จะเหลืออยู่ n ลบ1ชิ้นก็สามารถเลือกมา r ชิ้นก็ทำได้ n ลบ1เลือก r วิธีนะครับ ต่อไปครับกรณีที่3ถ้ากรณีที่2เนี่ย ไม่เลือก a2 กรณีที่3ก็ ไม่เลือกไอ้กรณีที่2เลือก a2 กรณีที่3ก็ไม่เลือก a2 ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีแค่3กรณีนะครับ ก็ต่อนะครับแต่ว่าเลือก A3 แต่ว่าไม่อยากใช้คำว่าแต่ถ้าหลักภาษาไทยควรใช้คำว่าแต่นะฮะแต่ว่า อยากจะเขียนคำว่าและมากกว่ามันจะได้เป็นไปตาม ตัวเชื่อมทางตรรกศาสตร์นะครับ ก็ทำได้กี่วิธี ก็ในเมื่อเราไม่เลือก A1 ไม่เลือก A2 แต่บังคับว่าเลือก A3 เพราะจาก R บวก1ชิ้นที่เราจะต้องเลือกมานั้นก็เหลือให้เลือกอีกเพียงแค่ R ชิ้นเท่านั้นเพราะว่าเลือก A3 เข้าไปแล้ว1ชิ้นนะครับโดยที่ R อีก R ชิ้นนั้นเลือกมาจากกองไหน นี่ก็ในเมื่อ A1 ไม่เอา A2 ไม่เอา A3 ถูกเลือกเข้าไปแล้ว ก็เลือกมาจาก A4 ถึง A n บวก1นะครับนั่นก็คือ ในกองใหญ่นะฮะก็จะมีอยู่ n ลบ2ชิ้นนะครับเลือกมา r ชิ้น ก็จุดจุดจุดนะครับ ขอข้ามไปกรณีสุดท้ายนะครับ กรณีสุดท้ายนี่กรณีที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเขียนเนื้อหาใจความก่อนนะครับ เนื้อหาใจความก็คือถ้าไม่เลือก A1 นะครับ แล้วก็ไม่เลือก A2 นะครับ แล้วก็จุดจุดจุดนะครับ สุดท้าย ถามว่าไม่เลือกใครสุดท้าย แต่ว่ามันก็ไม่สุดท้ายอีกนะ <laughs> มันยังมีสุดท้ายของสุดท้ายนะครับ หรือว่ามาคิดตรงนี้ก่อนก็ได้ ถามว่าเลือกใครครับกรณีสุดท้าย เนี่ยมี A1 A2 จุดจุดจุด A อะไรเอ่ยนะฮะ แล้วก็จุดจุดจุดนี่แล้วก็ A n บวก1นะถามว่าเลือกใครสมมติว่ากรณีสุดท้ายเลือกไอ้นี่แหละ A question mark เนี่ยแหละ AK ก็ได้ครับ AK question mark ก็นะ เป็นตัวแปร k แล้วกันนะครับถ้าตัวสุดท้าย เลือก AK นะครับตรงนี้ก็ไม่เลือก AK ลบ1นะแล้วก็มาเลือก AK ในกองนี้ครับ จะต้องเหลืออยู่ R พจน์พอดีนะครับ นะก็ตั้งสมการไม่ยากครับก็ n บวก1ลบ k เท่ากับ r นะครับเพราะฉะนั้น k ก็จะเท่ากับ n ลบ r บวก1นะครับ นะเพราะฉะนั้น ก็จะได้ว่า สุดท้ายนะครับก็คือ n ลบ r บวก1นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น n ลบ r เฉยๆนี่แบบนี้นะครับ มันก็จะเหลืออยู่ r พจน์นะครับ ก็ เหลืออยู่ r ชิ้นนะ ในกรอบสีชมพูเนี่ยเหลืออยู่ r ชิ้นก็สามารถหยิบมา r ชิ้นก็ทำได้ r เลือก r วิธีนะครับหรือว่า1วิธีนั่นเองนะโอเค ก็แค่นี้เองนะครับเราก็สามารถสรุปได้แล้วครับ ก็สามารถสรุปได้แล้วนะครับว่า สรุปดังนั้นก่อนดีกว่า ดังนั้น อ๋อเดี๋ยวกรณีที่ก่อนนะกรณีที่ n บวก r เอ้ยไม่ใช่ n บวก r n ลบ r บวก1นะครับกรณีที่ n ลบ r บวก1ก็บอกว่าดังนั้นจำนวนวิธี ที่คิดแบบแบ่งกรณีนะก็จะเท่ากับ r เลือก r ครับ บวกก่อนหน้าก็เป็น r บวก1เลือก r นะครับ ขอข้ามไปตอนจบเลยนะครับบวก n เลือก r นะครับนี่ขอข้ามไปตอนจบ ดังนั้นจำนวนวิธีเท่ากับใช้คำว่าเท่ากับดีกว่า เพราะฉะนั้น โจทย์ข้อเดียวกัน คิดด้วยวิธีที่แตกต่างกันก็ ไม่เป็นไรครับสุดท้ายคำตอบที่ได้จำนวนวิธีที่ได้ต้องเท่ากันครับเพราะตัวนี้ก็จะเท่ากับ n บวก1เลือก r บวก1นะครับก็จบการพิสูจน์นะครับโอเคก็คลิปนี้ก็ได้พิสูจน์ทฤษฎีบท Hockey Stick ไปด้วยนะครับแล้วก็เป็นการฝึกใช้ ฝึก combinatorial proof นะครับฝึกตั้งโจทย์นะแล้วก็ได้ฝึกใช้พวกสัมประสิทธิ์ทวินามมาประยุกต์ต่อในการพิสูจน์เอกลักษณ์อื่นๆต่อไปอีกนะครับ โอเคงั้นก็คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ